สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วัดกึ๋นทักษิณพลิกเกมแลนด์สไลด์หลังบัตร2ใบดันประยุทธ์อยู่ต่อการขยับนั่งร้านเสริมแกร่งโดยการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบของพลังประชารัฐมีได้ย่อมมีเสียเพราะเพื่อไทยที่กำลังปลุกกระแสโทนี่ฟีเวอร์จะเป็นพรรคที่ได้สสมากขึ้นเช่นเดียวกัน ในจังหวะที่พลังประชารัฐกำลังเตรียมปรับทัพโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่พร้อมๆกับเกมในสภาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัจจัยที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเมื่อเกมการเมืองในวันนี้เปลี่ยนไปจากก่อนการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 การกำหนดเงื่อนไขย่อมต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์กติกาเดิมคือบัตรเลือกตั้งใบเดียวทำให้เห็นปัญหาและข้อจำกัดมากมายในสายตาของพลังประชารัฐและ3ป.โดยเฉพาะการมีบทบาทของก้าวไกลและการบริหารจัดการบรรดาพรรคเล็กที่ต้องหล่อเลี้ยงดูแลเอาใจใส่แบบขาดตกไม่ได้ไม่เช่นนั้นก็จะออกฤทธิ์ออกเดชสร้างความขยาดให้3ป.อย่างมาก ข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญของพลังประชารัฐเรื่องระบบเลือกตั้งแบบ2ใบมีสสเขต400คนและบัญชีรายชื่อ100คนดูจะตอบโจทย์การเลือกตั้งครั้งต่อไปภายใต้เงื่อนไขสำคัญคือการให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้อยู่ต่อประเด็นบัตร2ใบทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ต่างเห็นดีเห็นงามเพราะต่างฝ่ายต่างมองว่าได้เปรียบจากระบบนี้จะมีก็แต่ก้าวไกลและภูมิใจไทยที่ดูจะไม่ปลื้มหากจะเลิกระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมหรือบัตรใบเดียวเกมเขี้ยวของพลังประชารัฐที่ต้องการใช้บัตร2ใบเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวแน่นอนว่าจำนวนรวมสสของพรรคจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมขณะเดียวกันคู่ต่อกรสำคัญอย่างก้าวไกลขนาดจะฝ่อลงเมื่อเจอบัตร2ใบเข้าไปและภูมิใจไทยที่ต้องปรับกระบวนท่ากันใหม่เพราะระบบเลือกตั้งใหม่ทำให้การช่วงชิงสสเขตกับพลังประชารัฐและเพื่อไทยยากยิ่งขึ้นและจะมีคะแนนบางส่วนตกน้ำไม่ถูกนำไปคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบเดิมทำให้จำนวนสสของภูมิใจไทยอาจหดหายลงไปกว่าเดิมนี่เป็นผลลัพธ์ที่พลังประชารัฐมองเห็นว่าจะใช้สยบพรรคสีน้ำเงินที่ถือดุลอำนาจต่อรองคุมกระทรวงเกรด A และมักขบเหลี่ยมเฉือนคมกับคนในรัฐบาลกันเอง ส่วนพรรคเล็กทั้งหลายที่มีเต็มสภาจะไม่เหลือ เมื่อต้องสู้กันด้วยบัตร2ใบ โดยพลังประชารัฐเตรียมดึงบางคนจากพรรคเล็กที่คุยรู้เรื่องไม่แตกแถวมาอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วแต่การขยับนั่งร้านเสริมแกร่งของพลังประชารัฐมีได้ย่อมมีเสีย เพราะเพื่อไทยที่กำลังปลุกกระแสโทนี่ฟีเวอร์จะเป็นพรรคที่ได้สสมากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นการจะชิงจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อ 250 สว ยังอยู่กันครบและมีอำนาจโหวตเลือกนายกเหมือนเดิมเกมนี้ความได้เปรียบยังอยู่ฝั่งผู้มีอำนาจเห็นแม้ขณะนี้บรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านจะผนึกกำลังเดินหน้าปิดสวิตช์สวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มีหลายด่านที่เป็นป้อมปราการขวางเอาไว้ จึงเริ่มพอเห็นภาพในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ภายใต้เงื่อนไขระบบเลือกตั้งแบบ2ใบ จะทำให้การเมืองแบ่งขั้วเป็น2พรรคใหญ่คือพลังประชารัฐและเพื่อไทยชัดเจน โดยที่บรรดาพรรคตั้งใหม่เดิมต่างคิดว่าจะได้ประโยชน์จากระบบเดิม ก็ต้องเริ่มปรับกลยุทธ์กันครั้งใหญ่ เมื่อผู้มีอำนาจมองความได้เปรียบของตัวเองเป็นสำคัญหากทุกอย่างเป็นไปตามแผน นายกคนต่อไปก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์ โดยมีพลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และมี 250 สว เป็นนั่งร้านค้ำอำนาจ หรือไม่เช่นนั้นบรรดาพรรคเพื่อไทย และพรรคแนวร่วมก็ต้องชนะเลือกตั้งรวมกันให้ได้แบบแลนสไลด์ สร้างปรากฏการณ์ให้ถล่มทลาย ได้เสียงเกินครึ่ง จะสร้างความชอบธรรมได้เป็นอย่างดี และเป็นเหตุผลในการขัดขวางไม่ให้สวฝืนฉันทามติประชาชนส่วนใหญ่ ตรงนี้ถือเป็นด่านหินที่โทนี่และบรรดาเครือข่ายกำลังคิดยุทธวิธีพลิกเกมเพื่อเป็นผู้ชนะ ท่ามกลางกระแสดูดที่พยายามดึงตัวคนของเพื่อไทยไปอยู่กับพลังประชารัฐด้วยเงื่อนไขและตัวเลขที่ล่อตาล่อใจเพื่อเสริมฐานความแข็งแกร่งให้พลเอกประยุทธ์และ3ป.ครองอำนาจต่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ